สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่กำลังร้อนแรงมาก ๆ ในโลกออนไลน์มาคุยกัน เป็นสารคดีจาก BBC ชื่อ Thailand: The Dark Side of Paradise ครับ คือพอออกมาปุ๊บเนี่ยก็เกิดเสียงวิจารณ์ตามมาเยอะเลย ภาพลักษณ์เดิม ๆ ที่เราคุ้นเคยกันเรื่องสวรรค์แห่งการท่องเที่ยวเนี่ยก็ถูกท้าทายด้วยมุมมองที่เรียกว่าด้านมืดที่เขานำเสนอ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าจริง ๆ เนื้อหามันเป็นยังไง แล้วเสียงสะท้อนต่างๆ เนี่ยมันบอกอะไรเราบ้าง
ค่ะ ก็สารคดีชิ้นนี้นะคะ เป็นของ BBC 3 ค่ะ คนนำเสนอคือ Zara McDermott ดูเหมือนว่ากลุ่มเป้าหมายหลักๆ ที่เขาต้องการจะสื่อสารด้วยก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยววัยรุ่นนะคะ โดยเฉพาะคนอังกฤษ เหมือนเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่า เออ มาเที่ยวไทยเนี่ยอาจจะต้องระวังอันตรายบางอย่างที่มันแฝงอยู่ด้วยนะ อะไรทำนองนั้นค่ะ
อ๋อครับ แล้วการเตือนที่ว่าเนี่ยเขาหยิบยกประเด็นหลักๆ อะไรขึ้นมาพูดบ้างครับ เห็นว่ามีอยู่ 3 เรื่องใหญ่ ๆ เลย
ใช่ค่ะ หลักๆ ที่สารคดีเขาโฟกัสเลยมี 3 เรื่องค่ะ เรื่องแรกก็คือการท่องเที่ยวเชิงทางเพศ หรือที่เรียกว่า sex tourism นะคะ ก็คือการเดินทางมาโดยมีจุดประสงค์เรื่องเพศเป็นหลัก สารคดีก็จะนำเสนอภาพจากอย่างเช่น ย่านซอยคาวบอยในกรุงเทพ แล้วก็ที่พัทยา ซึ่งก็เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องสถานบันเทิงกลางคืนอยู่แล้ว
ครับผม
เรื่องที่ 2 คือปัญหายาเสพติด แล้วก็เรื่องปาร์ตี้ที่อาจจะดูสุดเหวี่ยงไปหน่อย มีภาพจากฟูลมูนปาร์ตี้ที่เกาะพะงันที่เรารู้จักกันดี แล้วก็มีการพูดถึงว่าการเข้าถึงยาเสพติดมันอาจจะดูง่ายในบางพื้นที่อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนเรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องอาชญากรรม ที่มุ่งเป้าไปที่นักท่องเที่ยวโดยตรงเลย เช่นการมอมยาเพื่อปล้นทรัพย์ การชิงทรัพย์หรือพวกกลโกงหลอกลวงต่างๆ ค่ะ
ฟังดูเหมือนเขาพยายามจะชี้ให้เห็นว่าเบื้องหลังภาพสวยๆ ของการท่องเที่ยวเนี่ย มันมีความเสี่ยงซ่อนอยู่นะ
ถูกต้องค่ะ แกนหลักของสารคดีเหมือนพยายามจะบอกว่า แม้ภาพที่เราเห็นทั่ว ๆ ไปจะดูเป็นสวรรค์ แต่จริง ๆ มันก็มีอีกด้านที่เป็นอันตรายซ่อนอยู่ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็ควรต้องระวังตัวเป็นพิเศษหน่อย
คำถามสำคัญเลยครับที่ผมว่าหลายคนก็คงสงสัยเหมือนกันคือ แล้วไอ้ด้านมืดที่สารคดีเขาพูดถึงเนี่ยมันจริงแค่ไหนครับ มันสะท้อนความเป็นจริงมากน้อยยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือต้องยอมรับนะคะว่าปัญหาที่สารคดีหยิบมาพูดเนี่ย มันมีอยู่จริงค่ะ ไม่ใช่เรื่องที่เขาแต่งขึ้นมาเองทั้งหมด แต่สิ่งสำคัญมาก ๆ เลยก็คือเรื่องของบริบทแล้วก็สัดส่วนของปัญหาค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเรื่อง sex tourism เนี่ย ปัญหานี้มันก็มีมานานแล้วนะคะ แล้วก็มักจะกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่เฉพาะมาก ๆ ไม่ใช่ภาพรวมของนักท่องเที่ยวทั้งหมดที่มาเมืองไทย แล้วกิจกรรมส่วนใหญ่ที่เห็นมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วด้วย
ครับ
ส่วนเรื่องยาเสพติดหรือปาร์ตี้สุดเหวี่ยงก็มีข่าวให้เห็นเป็นครั้งคราวนะคะ โดยเฉพาะในแหล่งท่องเที่ยวที่เน้นปาร์ตี้อย่างเช่นเกาะพะงัน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่านักท่องเที่ยวทุกคนที่ไปที่นั่นจะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เสมอไป
อื
ม ครับ
แล้วก็เรื่องสุดท้ายเรื่องอาชญากรรม โดยเฉพาะพวกการหลอกลวงเล็กๆ น้อยๆ อย่างแท็กซี่คิดราคาแพงเกินไป หรือเจอทัวร์ปลอมอะไรแบบนี้ ก็ยอมรับว่าพบได้ในเมืองท่องเที่ยวใหญ่ ๆ ค่ะ ซึ่งปัญหานี้จริงๆ ภาครัฐเองก็ทราบดี แล้วก็พยายามหาทางจัดการแก้ไขมาตลอดนะคะ มีการเพิ่มตำรวจท่องเที่ยว มีศูนย์ช่วยเหลือต่างๆ แต่มันก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างแก้ยากเหมือนกันในเมืองใหญ่ ๆ ทั่วโลกไม่ใช่แค่ที่ไทยค่ะ
แล้วพอสารคดีออกไปเนี่ย ผลกระทบที่เห็นได้ชัดเลยคือ เสียงวิจารณ์ที่ตามมาหนักมาก ทั้งจากคนไทยเองแล้วก็ชาวต่างชาติที่เขาอาศัยอยู่ในเมืองไทยด้วย
Thailand is a very dangerous country. So the BBC recently made a documentary about Thailand, basically saying it's a bad country, it's a dangerous country, and just putting Thailand in a bad light. The whole thing is just made up of complete lies and fake stories for views and money. They even complain that they almost got arrested for filming inside some of the bars in Thailand. Now, if we're honest, it's no mystery what happens in some of these bars in Thailand, and it would be naive to say that a lot of people don't come here for that reason. But you've got to be a special kind of stupid to think that you're allowed to film in them types of bars. Of course you're going to get in trouble for that. It's known all around the world what Thailand nightlife is like and what you can expect in these bars. But there is more to Thailand than that little piece of the country. People will look at that documentary and think that Thailand is full of bars, scams, shady massages, bad people, when it's really not. It's a beautiful country, lots of places to visit. 99% of the people are lovely, and don't forget, it's got the best street food in the world. Please don't listen to these types of documentaries. They are just made for views and money. That's it. Thailand is an amazing country, it's safe, and everyone should visit and experience it. So yeah, Thailand is amazing. Don't believe everything you see online.
In Thailand, my LV bag is here. Let's go. This is no cut. This video no cut, okay? No cut. Now already 2 minutes. Everyone say Thailand is safety. Crazy video, crazy. LV bag sitting there. Oh, Thailand is safety. I love Thailand.
เสียงวิจารณ์ส่วนใหญ่ค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันเลยค่ะ สรุปเป็นประเด็นหลักๆ ได้ประมาณนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือรู้สึกว่าสารคดีมันไม่ยุติธรรม แล้วก็มีลักษณะลำเอียงหรือ bias มาค่ะ เพราะเหมือนเลือกเสนอแต่ภาพด้านลบอย่างเดียวเลย จงใจมองข้ามความจริงอีกด้านไปหมด ทั้งเรื่องที่ว่าจริง ๆ แล้วโดยรวมประเทศไทยก็ยังถือว่าปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะ หรือเรื่องน้ำใจมิตรไมตรีของคนไทย อันนี้ก็ไม่ได้พูดถึงเลย
ครับ เหมือนเลือกมุมมานำเสนอ
ใช่ค่ะ ประเด็นที่ 2 ก็คือ มองว่าเป็นการนำเสนอที่บิดเบือนหรือ distorted presentation มีการเลือกถ่ายทำเลือกมุมภาพ เฉพาะจุดที่มันดูอันตราย ดูน่ากลัว หรือดูเสื่อมโทรม เช่น ไปเจาะจงถ่ายแต่ในย่านกลางคืน อย่างซอยคาวบอย หรือมุมมืดๆบางมุมของพัทยา เพื่อสร้างอารมณ์ตื่นเต้น เร้าใจเกินจริงไปหรือเปล่า
อ่าฮะ
และประเด็นที่ 3 ซึ่งอันนี้สำคัญมาก คือความกังวลเรื่องการทำลายภาพลักษณ์ของประเทศค่ะ ซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบโดยตรงเลยต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งก็ถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจไทยเลยนะคะ
ฟังดูเหมือนการตัดสินภาพรวมจากแค่ส่วนเล็กๆ ส่วนเดียวเลยนะครับ เหมือนตัดสินคนทั้งบ้านจากพฤติกรรมของคนไม่กี่คนอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องเทคนิคการนำเสนอแบบนี้เยอะเหมือนกัน ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามตามมาถึงเจตนาของผู้ผลิตด้วย ว่าจริง ๆ แล้วต้องการจะเตือนด้วยความหวังดี หรือว่าต้องการสร้างคอนเทนต์ที่มันเน้นความ sensational ขายความน่าตื่นเต้นมากกว่ากันแน่ คือปรากฏการณ์ dark side แบบเนี้ยเอาจริง ๆ มันก็เกิดขึ้นกับแหล่งท่องเที่ยวดัง ๆ ทั่วโลกอยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งที่อาจจะทำให้ปฏิกิริยาในไทยดูแรงเป็นพิเศษ ก็อาจจะเพราะความรู้สึกว่ามันไปตอกย้ำภาพจำบางอย่างที่สื่อตะวันตกอาจจะมีต่อภูมิภาคนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
เข้าใจเลยครับ ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมของเรื่องนี้ยังไงได้บ้างครับ ระหว่างสิ่งที่สารคดีนำเสนอ กับความเป็นจริงที่เราคุยกันมา
ค่ะ อาจจะสรุปด้วยว่าสารคดีเนี่ยเขาหยิบยก ปัญหาที่มีอยู่จริงขึ้นมานำเสนอ ซึ่งการรับรู้ถึงความเสี่ยงพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะสำหรับนักท่องเที่ยว จะได้เตรียมตัวระวังตัว แต่สิ่งสำคัญมากๆ คือต้องเข้าใจว่า ปัญหาเหล่านี้มันเป็นเพียงส่วนเสี้ยวเล็ก ๆ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่เฉพาะเท่านั้น มันไม่ได้สะท้อนภาพรวมทั้งหมดของประเทศไทย หรือประสบการณ์ของนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวเลยค่ะ ประเทศไทยโดยรวมก็ยังถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่ปลอดภัยแล้วก็มีเสน่ห์ในด้านอื่น ๆ อีกเยอะมาก ๆ ปัญหาที่ถูกหยิบยกมา ก็เป็นสิ่งที่ทั้งสังคมแล้วก็ภาครัฐเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ก็พยายามแก้ไขกันอยู่ตลอด คือการตระหนักถึงความเสี่ยงเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การตื่นตระหนกจนเกินไป ก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสที่จะได้สัมผัสประสบการณ์ดีๆ ไปได้เหมือนกัน ไอ้คำว่าสวรรค์แห่งการท่องเที่ยว มันอาจจะมีมุมที่ต้องระวังอยู่บ้าง แต่สำหรับคนส่วนใหญ่แล้วมันก็ยังคงเป็นสวรรค์ที่สัมผัสได้จริง ๆ ค่ะ
เป็นมุมมองที่ช่วยให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ สุดท้ายนี้ผมมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจ อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อดูนะครับ คือเวลาที่เราเสพสื่อไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตาม ที่นำเสนอภาพเพียงด้านเดียว เกี่ยวกับสถานที่ ผู้คนหรือวัฒนธรรมที่เราอาจจะไม่คุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นด้านบวกสุดๆ หรือลบสุดๆ ก็ตามที อะไรคือสิ่งที่เราในฐานะผู้ชม ควรจะตระหนักหรือควรจะตั้งคำถามกับตัวเอง เพื่อให้เราสามารถทำความเข้าใจบริบทที่มันซับซ้อนรอบด้านได้ดีขึ้น และก็จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของภาพที่อาจจะถูกปรุงแต่งมาแค่ด้านเดียวล่ะครับ ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ